เรียนถามครับว่าส่วนลดจะทราบได้อย่างไรครับว่าราคาลดนั้นดีแล้ว เกรงว่าโครงการตั้งราคาสูงไว้ก่อน ส่วนลดหลักๆมีอะไรบ้างครับช่วงนี้ และพอได้บ้านมือหนึ่งที่ถูกใจแล้วก่อนโอน ควรจะจ้างวิศวกรไปตรวจก่อนไหมครับ ขอบคุณครับ อ่าโอเค
ก่อนจะเข้าไปชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์ และการเงินที่จะมีออกมาทุกวันนะครับ
อย่างนี้นะครับคุณชานนท์ครับ ถ้าเป็นผมนะ เวลาผมจะผมเรียกว่าการการ survey ตลาดแล้วกันนะครับ ถ้าผมจะ survey ตลาดเรื่องแรกครับ ที่ผมจะทำคือ หนึ่ง ผมจะ ไปสืบราคาโครงการที่มันอยู่บริเวณนั้นใกล้ๆกันนะครับ สมมุติเราซื้อตึกหนึ่งใช่ไหมมันก็จะมีไอ้ตึกข้างๆกันครับ ที่เป็นมือสองที่สร้างเสร็จแล้ว หรือมือหนึ่งที่กำลังสร้าง ข้อแรกครับ ผมจะเอาราคาไปเทียบว่า let's say ว่าสมมติคุณชานนท์ซื้อห้องสตูดิโอใช่ไหมครับ ผมก็จะเอาราคาห้องสตูดิโอที่คุณชานนท์ซื้อเนี่ยรวมส่วนลดแล้วไปเทียบ กับห้องอื่น ในโครงการอื่นว่าราคามันอยู่ในช่วง average หรือเปล่า หรือราคามัน above average นะครับ หรือราคามัน under average เราก็ลองไปเทียบดูนะครับ เทียบเทียบเทียบ ทีนี้เราก็ได้ข้อมูลมาแล้วว่า เออ ไอราคาที่เราซื้อเนี่ยมันโอเค มันแสดงว่า ถ้ามันถูกแสดงว่าเราซื้อพร้อมส่วนลด อนาคตเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวสูงสูงขึ้นได้ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าราคามัน overprice ครับ นั่นก็หมายความว่าเออมันแพงต่อให้ลดแล้วมันแพงอยู่ดีดังนั้นครับ ผมว่าวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ นั่นก็คือการไป survey ตลาดโดยรอบครับ survey โดยรอบเลยนะฮะผมแนะนำดูสัก ห้าหก โครงการครับ บริเวณนั้นเอาเอา Google Map แล้วก็ตีออกไปสักโลสองโลก็ได้ครับ แล้วก็ลองสืบค้นราคาดูนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มี Google เนอะทุกอย่างทำได้นะครับ หลังจากฟังไลฟ์นี้จบ คุณชานนท์ลองทำดูเลยก็ได้นะครับ ว่ามีโครงการอะไรบ้างนะครับ อ่ะอันนี้เรื่องแรกครับคือเรื่องการดูส่วนลดเนาะส่วนลดช่วงนี้นะครับก็ เราได้ลดค่าโอนลดค่าจดจำนองแล้วนะครับ ถ้าซื้อมือหนึ่งแล้วก็ถ้ามันตามเงื่อนไขเนาะทีนี้ผมอยากเพิ่มอีกอันหนึ่งครับ อยากอยากให้คุณชานนท์ลองดูเรื่องค่าใช้จ่ายวันโอนนะครับ ลองดูดีๆนะ เพราะส่วนมากบางโครงการละกัน บางโครงการเนี่ยเขาจะผลักภาระในเรื่องภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาให้เรานะ ดังนั้นเนี่ยล้านละ สามหมื่นสามพัน ถ้า สามล้านก็ เก้าหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับ เกือบแสนเลยนะ ดังนั้นผมว่าถ้าเราเห็นว่าเซลล์เขาสรุปมาว่าวันโอนมีค่าใช้จ่ายเท่านี้แล้วดูมันเยอะครับ ผมคิดว่าเราอาจจะลองต่อรองดูก่อนได้นะว่า เออ เฮ้ย ไอ้ค่าตรงนี้เราไม่อยากเสีย พอลดให้เราได้ไหม เพราะว่านู่นนี่นั่นก็อ้างอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ดึงเช้งหน่อย ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ แต่ว่าอยากให้ลองต่อรองดูก่อนนะครับ ก็คำพูดเดิมครับ อยากจะย้ำให้เพื่อนฟังนะ โลกใบนี้เราไม่ขอเราก็ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าขอเนี่ยครึ่งครึ่งคือได้กับไม่ได้ แต่ต้องขออย่างสุภาพขออย่างมีหลักการนะครับเนาะก็มีสิทธิ์จะได้นะครับ ก็ลองต่อรองในเรื่องนี้ดูนะครับ เรื่องที่สองครับ คุณชานนท์ถามว่า สมมุติถูกใจตกลงปลงใจแล้วนะครับ ก่อนเข้าไปโอนควรจ้างวิศวกรไปตรวจไหมนะครับ เอาอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็ จริงๆการตรวจตรงนี้เขาจะใช้คำศัพท์เรียกว่าการตรวจรับบ้านก่อนโอนนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าถามผมนะครับผมก็ว่าก็ควรนะครับถ้าเราไม่มีความรู้ก็ควรจ้างผู้เชี่ยวชาญราคาคอนโดอยู่ที่ราคาการรับตรวจคอนโดเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ สามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วแต่ขนาดห้องนะครับ ก็ลองไปใช้บริการตรงนี้ดูได้แต่ถ้าเราพอทำเป็นเช่นเราอาจจะจบวิศวะจบช่างมาผมคิดว่ามันถ้าเป็นคอนโดนะผมว่าเราตรวจเองได้ประมาณนึงอะนะครับถ้าเป็นคอนโดห้องไม่ใหญ่ห้อง one bed ห้องต่อให้ two bed ด้วย นะครับ one bed two bed แล้วก็ห้องสตูดิโอเนี่ยผมว่าเราตรวจเองได้ประมาณหนึ่งครับเพราะว่ารายการตรวจอ่ะมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเนาะอย่างเช่นพื้นอย่างเงี้ยครับพื้นเราก็เช็คพื้นส่วนมากคอนโดก็เป็นพื้นลามิเนตเนาะเราก็อาจจะเช็คว่าปูเรียบร้อยไหมมีการโป่งตัวไหมนะครับมีการปูแล้วมีช่องว่างเกิดวอยหรือเปล่าเช็คยังไงครับก็ลองย่ำดูครับหรือลองเอาอะไรไปเคาะดูตรงไหนมีเสียงมีโพรงเนี่ยมันก็จะมีเสียงแปลกๆถูกไหมฮะให้เขาแก้เช็ควอลเปเปอร์เช็คระบบสุขาภิบาลนะครับเช็คงาน built-in ต่างๆนะครับดูรอยรั่วรอยร้าวรอยรั่วเช็คระบบสุขาภิบาลต่างๆเนี่ยครับผมว่ามันสามารถทำได้ เบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่พอมีความรู้เนาะ แต่ยังไงก็ดีครับถ้าใครทำไม่เป็นผมก็แนะนำว่าจ้างเถอะครับนะฮะจ้างวิศวกรรับตรวจบ้านเถอะนะครับก็ rate ราคาอย่างที่บอกไปครับ สามพัน ห้าพัน นะฮะ ก็ลองดูครับก่อนหน้านี้ผมได้เคยเชิญเชิญเพื่อนผมนะที่เขาทำเป็นวิศวะตรวจบ้านนะครับลองไปดูคลิปนั้นก่อนก็ได้ในคลิปนั้นนะครับก็จะสอนว่าสำหรับมือใหม่แบบใหม่ๆกิ๊กๆเลยครับอยากจะตรวจบ้านต้องเช็คต้องดูอะไรบ้างครับลองเข้าไปดูใน playlist live ย้อนหลัง ใน YouTube Channel นะครับก็มีไลฟ์คุยกับเพื่อนคนนี้ไว้อยู่นะครับลองไปดูคุณชานนท์ถามว่าต่อรองบ้านมือหนึ่งปกติจะได้ลดประมาณเท่าไหร่หรือครับอันนี้ผมอันนี้ผมไม่ทราบเลยครับว่ามันลดได้ในสเกลเยอะขนาดไหนไหมแต่เท่าที่รู้ครับบางทีพวกค่าธรรมเนียมบางตัวหรือแบบค่าใช้จ่ายบางตัวในวันโอนอย่างเงี้ยมันพอต่อรองได้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับโครงการครับคุณชานนท์ครับมัน ต้องต้องเรียกว่ามันไม่มีสูตรตายตัวดีกว่าเนาะก็สุดท้ายครับผมว่าลองลองร้องขอเท่าที่เราร้องขอได้ลองร้องขอดูก่อนนะครับได้ไม่ได้นั่นมันเรื่องของเขาแต่ขอไม่ขอมันเรื่องของเราครับลองคุยลองพูดกับเขาดูก่อนนะครับลองดู